หกเจ็ดเจ็ด
ติดตามข่าวสารที่เข้มข้นด้วยสาระและความรู้ หลากหลายทิศทางความเคลื่อนไหวของแวดวงประกัน ในรายการประกันวันนี้ทางช่อง INTV และ ที วี ดี
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อยถูกต้องที่สุด
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด สคบเดินหน้าผ่ากฎหมายขายตรง ยกเครื่องรื้อระบบตัวแทน บริษัทประกันปรับแผนเล่นพอร์ตรับกฎหมายใหม่ คลังไฟเขียวขยายเพดานลงทุนหุ้นดีเดย์กันยานี้ ไอยรา สิบแปด เดือนระเบิดความแรงแจ๋ว สร้างขุนพลทั่วภูมิภาคตอกย้ำธุรกิจดาวรุ่ง จับตาสินค้าเซ็กขายตรง ร้อนระอุลุกเป็นไฟหลายค่ายโดดชิงแชร์ ตุรกีพุ่งเป้าเล็งผนึกไทยใช้ฐานลงทุน ขยายตลาด เอส เอ็ม อี เปิดประตูรับ เอ อี ซี ศึกทีวีดิจิตอลประกาศสงครามเต็มรูปแบบ สี่ค่ายดังโหมโรงบุกตลาดทดลองสัญญาณ เฟอร์ฟูเซเรบอสใส่เกียร์ม้าควบไม่ยั้ง หลังตลาดอาหารเสริมความงามโตเกินพิกัด ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับก็ยัง ขอพูดเพิ่มเติมสักต่อเนื่องจากช่วงแรกสักนิดหนึ่งนะครับกรณีของ บริษัทยูเนียนอินเตอร์ประกันภัยนะครับซึ่งก็เป็นผลพวงนะครับอาจจะเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้น อาจจะมาจากส่วนของสหกรณ์เครดิตยูเนียนยุคคลองจั่นนะครับซึ่งน่าจะมีความเกี่ยวโยงทางการเงินระหว่างกันอยู่นะครับ แต่ว่าอีกบริษัทหนึ่งนะครับตรงนี้ผมขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับเพิ่มเติมในส่วนของอีกฟากหนึ่งก็คือในส่วนของบริษัทประกันชีวิต ซึ่งก็เป็นบริษัทในเครือเช่นเดียวกันนะครับก็คือสหประกันชีวิต ในส่วนของสหประกันชีวิตเนี่ยก็ เป็นบริษัทซึ่งจะว่าไปแล้วก็ไม่ถือว่า มีความ active ในเชิงธุรกิจเท่าไหร่นัก ขณะเดียวกันในเรื่องของการรับประกันที่ที่ทาง <coughs> สหประกันชีวิต ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องหลายปีมาแล้วนะครับโดยเฉพาะการประกันที่เรียกประกันกลุ่มรายกลุ่มหรือประกันหมู่ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นเจ้าแห่งธุรกิจประกันกลุ่มทีเดียวนะครับ แต่ว่าในเนื้อแท้ธุรกิจการทำประกันภัยกลุ่มนะครับ ก็กลับเป็นที่ นะครับไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับหลายๆบริษัทประกันก็ถอยไปเยอะ เนื่องด้วยเหตุที่ว่ามีการแข่งขันกันค่อนข้างรุนแรง มีการตัดราคาตัดเรื่องของเบี้ยประกันอะไรกันต่างๆมากมายนะครับผลสุดท้ายมันก็เริ่ม กินเนื้อนะครับก็คือเริ่มทำยิ่งทำมากก็ยิ่งขาดทุนมากเพราะฉะนั้นก็เริ่มเปลี่ยนแนวทางการทำธุรกิจนะครับ ดูจะออกไปในลักษณะที่หันไปเน้นธุรกิจที่เป็นรายประเภทบุคคลกันบ้างนะครับซึ่งสหประกันชีวิตก็จริงๆถึงแม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จในทางธุรกิจมากเท่าที่ควรแต่ก็ไม่ถือว่า ดูจะเป็นบริษัทที่ น่าเป็นห่วงอะไรนะครับเนื่องจากว่าประกันชีวิตเป็นประกันระยะยาวเป็นการระดมเงินระยะยาวนะครับซึ่ง โอกาสที่จะ เกิดอุบัติเหตุหรือจะ เกิดภาวะที่เรียกว่า ช็อตนะครับหรือเกิดที่เรียกว่า panic อะไรต่างๆเนี่ยมันจะเกิด side effect ไม่รุนแรงเหมือนกับฝั่งประกันนะครับ เพราะว่าประกันวินาศภัยมันก็จะเป็นเบี้ยระยะสั้นๆนะครับ คือหมดแล้วจะต่อไม่ต่อก็จะต้องมาพิจารณากันปีต่อปีอะไรอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าประกันประเภทประกันชีวิตเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะผูกพันระยะยาวนะครับ มันก็เลยอาจจะทำให้ผลกระทบอาจจะก็เรียกว่า side effect จะไม่มาก แต่ก็น่าห่วงตรงที่ว่า อนาคตนะครับและทิศทางของบริษัทสหประกันชีวิต ในสถานการณ์อย่างนี้ในสภาวะการอย่างนี้โดยพื้นฐานนะครับก็ มีความไม่แข็งแรงนะครับเหมือนกับบริษัทประกันอื่นๆเทียบกับประกันชีวิตอื่นๆเนี่ยนะครับก็ยังไม่แข็งแรงเท่านะครับเนื่องจากว่าหลายๆค่ายเขาก็มีสถาบันการเงินใหญ่ๆหนุนหลัง แต่ว่าในส่วนของสหประกันชีวิตเนี่ย วางยุทธศาสตร์ที่จะใช้สหกรณ์เนี่ยเป็นเครื่องมือในการที่จะก็เรียกว่า รีคูดลูกค้ากลุ่มใหญ่ๆเข้ามาเป็นลูกค้าเป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างนี้ แต่เอาเข้าจริงๆมันก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวธุรกิจที่เป็นสหกรณ์ด้วยกันเองเนี่ยนะครับก็หลายๆสหกรณ์ก็ประสบความล้มเหลวนะครับเสียหายกันเยอะนะครับโดยเฉพาะปัญหาเรื่อง การพิจารณาการให้วงเงินสินเชื่อนะครับกับสมาชิกต่างๆนะครับซึ่งบางครั้ง ให้ในลักษณะที่ขาดการวิเคราะห์ขาดการประเมินหลักทรัพย์นะครับหรือให้โดย ความสนิทสนมชิดเชื้ออะไรต่างๆตัวนี้มันก็เลยนำไปสู่ความเสียหายเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผลกระทบจากสหกรณ์เครดิตยูเนียน มันเริ่มลุกลามเข้าไปในส่วนของประกันนะครับอย่างที่เราได้รายงานไปนะครับแต่ส่วนประกันชีวิต ก็จะต้องมาดูกันนะครับซึ่งในส่วนของสหประกันชีวิตเขาก็ปัจจุบันนี้นะครับเขาก็มีทุนจดทะเบียนอยู่แปดร้อยล้านบาท ประกาศเพิ่มทุนไปแล้วนะครับว่าจะเพิ่มเป็น สองพัน ล้านบาท เพราะฉะนั้น จุดเปลี่ยนตรงนี้ต้องจับตาดูดีๆนะครับว่าจากแปดร้อยล้านเป็น สองพัน ล้าน กลุ่มที่จะเข้ามาซื้อหุ้นใหม่ ในจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ล้าน จะเป็นผู้ถือหุ้นเดิมหรือจะเป็นผู้ถือหุ้นรายใหม่นะครับ แต่ถ้าผู้ถือหุ้นรายเดิมซึ่งหมายถึง กลุ่มของสหกรณ์เครดิตยูเนียน ไม่สามารถที่จะหาเงินมาเพิ่มทุนได้ หรือ ไม่สามารถที่จะระดมเงินนะครับเข้ามาซื้อหุ้นรักษาสัดส่วนของตัวเองได้ มันก็ต้องมาดูว่ากลุ่มใหม่จะมีใครสนใจมาซื้อไหม แต่ถ้ามีคนกลุ่มใหม่สนใจจะมาซื้อ ลายเส้นนี้นะครับมันก็มีโอกาสสูงเพราะว่าตอนนี้ใบอนุญาตประกันชีวิตแต่ว่าไปก็ คงไม่มีการเปิดให้ใบอนุญาตเพิ่มเติมอีกต่อไปแล้วนะครับ ส่วนที่ยังเหลืออยู่ก็จะต้องมาดูว่าบริษัทไหนที่ศักยภาพ ยังยังพอไปได้นะครับไม่ถึงกับเสียหายมากแล้วก็เป็นที่ สนใจของนักลงทุนต่างประเทศ โอกาสที่ลายเส้นนี้จะตกไปอยู่ในมือของกลุ่มนักลงทุนใหม่ก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับเพราะฉะนั้นทางเลือกหรือทางรอดจริงๆของสหประกันชีวิต มันก็จะต้อง เขาเรียกว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับเหตุการณ์มันก็จะสถานการณ์มันก็จะงวดลงเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่าทุกอย่างมันจะมีแรงบีบแรงอัดเข้ามาอย่างต่อเนื่อง นะครับคือธุรกิจถ้าอยากจะขยายตัวแต่ทุนยังจำกัดอยู่แค่นี้มันก็จะไปส่งผลกระทบกับกองทุนที่เรียกว่า อาร์ บี ซี นะครับ เรื่องของการขยายธุรกิจก็สามารถไม่ทำได้ไม่สามารถทำได้เต็มที่นะครับแต่ถ้าหากยังคงเอาไว้อย่างนี้ปล่อยให้ธุรกิจนิ่งๆไปเรื่อยๆมันก็จะกินทุนไปเรื่อยๆตรงนี้ก็จะทำให้กิจการขาดทุนได้นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อไม่มีทางเลือกจะต้องเดินหน้าต่อไป นะครับ ก็ต้องถามใจผู้ผู้ถือหุ้นเดิม ว่าพร้อมจะ เสียสิทธิ์ในการเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ในสถานการณ์อย่างนี้หรือไม่นะครับจะโหนเอาไว้จะลากเอาไว้จะแบกไหวหรือไม่นะครับนะครับมันก็จะต้องมาดูกันนะครับว่า แนวทางเป็นอย่างไรนะครับแต่เท่าที่ทางฝ่ายของ คุณสหพลนะครับสังเมฆเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการเนี่ยเขาก็มีการแจ้งว่าณเวลานี้ก็มีกลุ่มทุนจากหลายประเทศนะครับก็ให้ความสนใจนะครับอยากจะเข้ามาร่วม ลงทุนกับทางสหประกันชีวิต หลายกลุ่มนะครับก็อยู่ที่ว่าจะลงเอยกับกลุ่มไหนอย่างไรจะพอใจกันที่ระดับราคาเท่าไหร่จะขายหุ้นกันอย่างไรตรงนี้เป็นรายละเอียดซึ่งจะต้อง มาดูกันนะครับทั้งโครงสร้างทั้งหมดทั้งตัวบริษัททั้งทรัพย์สินหนี้สินรวมทั้งตัว ธุรกิจที่รับมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นธุรกิจระยะยาวนะครับที่มีความผูกพันจากเบี้ยประกันหรือเบี้ยออมทรัพย์ต่างๆนะครับอันนี้จะต้อง มาดูในเรื่องของระบบบัญชีนะครับ ส่วนณเวลานี้นะครับ ก็ต้องครับติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดแล้วก็ต้องดูกันอย่างชนิดที่เรียกว่าตาไม่กระพริบเลยนะครับเพราะว่าอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ปัญหาก็คือว่า อย่าให้ถึงขั้นต้องระงับการดำเนินธุรกิจนะครับเหมือนกับกรณีของ ยูเนียนอินเตอร์นะครับซึ่งตรงนี้ ถ้ามีกรณีผิดปกติทางบัญชีอันนี้คือเป็นสิ่งที่ ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจนะครับก็คือธุรกิจยังรันได้ตามปกติแต่ถ้าระบบบัญชีนะครับ ไม่มีการรายงานไม่มีการส่งแสดงถึงความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้น มันก็ไม่แน่นะครับสำหรับสหประกันชีวิตที่อาจจะเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่อาจจะต้องถูกลากเข้าไปสู่การเขาเรียกว่า แขวนกิจการเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้ เกิดผลกระทบกับผู้ที่จะมาซื้อกรมธรรม์นะครับรายต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นคือทั้งหมดนี้ก็คือที่ผมรายงานให้คุณผู้ชมรับทราบก็คือ เราก็มีการวิเคราะห์กันมาแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นมันก็จะต้องออกมาในอีลอบเนี้ยนะครับ ซึ่งผลมันก็เป็นจริงๆนะครับแต่อยู่ที่ว่าข้อเท็จจริงนะครับที่ที่เป็นข้อมูลทางบัญชีนะครับที่จะต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เข้าใจว่าคปภ.นะครับก็คงมีการเข้าไปตรวจสอบบัญชีกันอย่างเข้มข้นนะครับว่าจริงๆแล้วธุรกิจ มีการนำเงินหรือเงินที่เป็นเบี้ยออมเบี้ยที่ลูกค้ารับมาจากลูกค้าหรือรายได้จากการขายกรมธรรม์ต่างๆนะครับ มันเข้าไป อยู่ในบัญชีของบริษัทหรือออกนอกบัญชีหรือเปล่านะครับถ้ามีการผิดพลาดทางบัญชีแน่นอนนะครับปัญหาคงไม่ยุติแค่ การถอดถอนใบอนุญาตหรือการยุติดำเนินธุรกิจแต่อาจจะต้องมีการดำเนินคดีกับตัวผู้บริหารหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับที่นำไปสู่ความเสียหายนะครับแล้วส่งผลกระทบไปต่อผู้ที่ถือกรมธรรม์ทั้งหลายด้วยนะครับอันนี้คือเป็น เป็นประเด็นร้อนแล้วก็เป็นเรื่องที่ เข้าใจว่า น่าจะ มีอีกไม่มากนะครับสำหรับในแวดวงธุรกิจประกันภัยในเวลานี้นะครับเนื่องจากว่า หลายๆค่ายนะครับหลายๆกิจการก็ มีการปรับตัวนะครับ ทั้งเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหาผู้ที่มีหาพันธมิตรที่เข้มแข็งเข้ามาร่วมกิจการกันหลายๆกิจการนะครับ อย่างน้อยก็เป็นการซื้อเวลาแล้วก็รักษาสถานะของกิจการให้เดินหน้าต่อไปได้นะครับ แต่ว่าปัญหาถ้าเกิดมันรุนแรงจะต้องมีการกระตุกเงินหรือมีการ กระชากเงินในบัญชีออกไปเพื่อไปทำกิจกรรมอะไรที่ไม่ชอบมาพากลตรงนี้อาจจะต้อง ถึงขั้นจะต้องอาจจะต้องมีการปิดกิจการหรือจะต้องดำเนินคดีกับตัวผู้บริหารด้วยนะครับ นั่นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ส่วนประเด็นอื่นๆนะครับเราก็มีเรื่องน่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือกรณีของ บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดนะครับหรือ หรือที่เรียกว่ากิจการไปรษณีย์ไทยสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ถ้าเรียกในนามบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด ก็นับอายุวันนี้ก็คงสิบปีเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าจะเรียกว่าเป็นกิจการไปรษณีย์ไทยหรือปนทนะครับที่ใช้ชื่อเดิมในสมัยอดีต ก็จะมีอายุ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีนะครับเพราะฉะนั้นจะชื่อไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ก็คือกิจการ นะครับที่เป็นจะว่าไปก็คือรัฐวิสาหกิจนี่แหละครับของที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการส่ง จดหมายนะครับแล้วก็พัสดุต่างๆนะครับไปยัง <coughs> ผู้ที่มีการเกี่ยวข้องกันนะครับ คือตัวธุรกิจไปรษณีย์ก็อย่างที่เราทราบดีว่าในสมัยเราก็จะรู้จักกันแต่เพียงว่า ส่งจดหมาย ทำหน้าที่ส่งจดหมายรับส่งจดหมายส่งพัสดุภัณฑ์ต่างๆนะครับไปยังผู้รับ